ลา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  โอ้ ว้าวค่ำคืนนี้อากาศดีจังเลยแฮะ แม่เป็นค่ำคืนที่สวยงามอะไรเช่นนี้ แม่คำพูดเก่าแปลกๆ แต่ก็เอาเถอะ ก็นานๆทีออกมาจากห้องก็มาสูดอากาศข้างนอกก็ดีเหมือนกันแฮะ เฮ้ย หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีแหละนะ <laughs> สงบสุขเหลือเกิน เออ หึ ผู้ใดโทรมา ค่ำคืนดึกดื่นป่านนี้ ผู้ใดวะ เออโทรศัพท์เก็บไว้ไหน เออนี่ไง <coughs> ฮัลโหล อ้าวป๊าป๊าเองเหรอ แม่นานๆทีจะโทรมานะเนี่ยว่าแต่โทรมามีอะไรเหรอ ฮะ อะไรนะ จะให้กลับไปเรียน หึทำไมอ่ะ อยากให้อนาคตมีดีกว่านี้เหรอ เอ๊ะแต่ตอนนี้หนูก็มีอะไรนะก็มีงานทำประจำอยู่นะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็มีเงินเก็บแบบใช้ชีวิตปกติ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาเลยนะ อยากให้หนูได้เรียนตามปกติแบบเด็กทั่วไปเรียนน่ะเหรอ เออก็ได้นะถ้าป๊าป๊าขอมาขนาดนี้หนูจะกลับไปเรียนก็ได้ จะว่าไปแล้วโรงเรียนที่ป๊าป๊าจะให้เข้าไปเรียนนี่คือโรงเรียนอะไรเหรอ Richena Academy เหรอ โอ้โรงเรียนชื่อดังเลยนี่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังเปิดรับนักเรียนเข้าไปเรียนด้วยสิ อืมได้ได้ถ้าป๊าป๊าต้องการขนาดนั้นก็หนูจะขับเข้าไปเรียนก็ได้ จะไม่ทำให้ป๊าป๊าผิดหวังแน่นอน ถ้างั้นก็วางสายแล้วนะ รักป๊านะ เฮ้อป๊าป๊าเนาะป๊าป๊า ถ้าจะขอขนาดนี้ก็ จัดให้เขาสักหน่อยแล้วกัน นานๆทีจะทำตามคำขอของเขา จะว่าไปก็ไม่ได้เรียนมานานเหมือนกันแฮะ ก็ช่วงหนึ่งก็ ออกมาทำงานนี้เนาะ ทำงานเก็บเงินเลี้ยงดูตัวเอง แต่ก็เอาเถอะ หวังว่าที่นั่นจะมีอะไรดีๆนะ หวังว่าคงจะมีเพื่อนเยอะด้วย เตรียมตัวดีกว่า แล้วเจอกันนะ ที่โรงเรียนลิเชน่านะ